แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับ หน้างานช่างพรช่างพร
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรวันนี้ ทำอะไรวันนี้
ทาสีรองพื้นครับ
ทาสีรองพื้น
ใช่ครับ
อ้าวไหนทาฝ้าเหรอฝ้าสีฝ้าใช่ไหมครับ
ทาผนังครับ
ผนังด้วย
ผนังด้วย
ทาแล้วเหรอเนี่ย
นี่ทาแล้วรอบนึงครับ
ฮะ
ทาแล้ว
เดี๋ยว มันยังเป็นสีปูนอยู่เลยนะช่างพร
ใช่ครับเพราะว่าสีรองพื้นปูนเก่าครับ
ฮะ อ๋อใช้สีรองพื้นปูนเก่า
ใช่ครับ
นะฮะอย่างนี้ถ้าเจ้าของบ้านมาเห็นก็หาว่ายังไม่ได้ทานะ
ไม่ได้ทาใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวช่างพรทำไมดำกว่าเก่าไม่ได้เจอกันนานดำอย่างเลยฮะ
เข้าไปเลย
อ๋อมันผิดมุมนะผิดมุมกล้องนะครับก็อันนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นสี ทาไปแล้วนะ
ใช่ครับทาไปแล้วรอบนึง
รองพื้นปูนเก่า
ใช่ครับ
แต่บ้านหลังนี้มันหลังเป็นบ้านใหม่
หลังใหม่บ้านใหม่
ทำไมเอาปูนเก่ามาทา
เพราะว่ามันจะเคลือบเงา
มันจะเคลือบเงาอันนี้ที่ผมลูบเนี่ยที่เอามือลูบเนี่ยมัน
เคลือบ
ไม่เจอเม็ดทรายเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าขัดไปด้วย
ฮะ
ขัดไปด้วย
ขัดผนังแล้ว
ใช่ครับ
แล้วถึงจะมารองพื้น
ใช่ครับ
นี่คือรองพื้นปูนเก่านะ
ใช่ครับ
มันเลื่อมนะช่างพรนะ
เรื่อง
กับแผงโน้ตยังไม่ได้ทาใช่ไหม
ยังครับ
แผงนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นเงาเลื่อมๆนะครับแผงนี้ยังไม่ได้ทานะครับเวลาลูบนะครับก็เวลาลูบกระดาษทรายไปแล้วนะเนี่ย
ใช่
ก็จะ
มันจะ
ไม่สากนะ
ไม่สากลื่น
ไม่สากนะครับผมยิ่งแบบนี้เลยยิ่งดีนะครับอันนี้การทำงานของ สีรองพื้นปูนเก่านี่ ทากี่เที่ยวช่างบอล
ก็เที่ยวเดียวก็ได้ครับ
เที่ยวเดียวเขาก็ทาเที่ยวเดียวกันทางนั้นแหละนะแต่ถ้าอย่างเจ้าของบ้านไม่พอใจก็สองเที่ยวก็ได้แล้วแต่แก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมก็อันนี้เป็นจริงๆแล้วเที่ยวเดียวก็อยู่แล้วนะเพราะมันจริงๆแล้วมือลูบดูนะ
ใช่ครับ
ร่วมเลยนะครับกับการอ้าวแล้วทำไมฝ้าทำไมถึงทาสีขาว
ก็ดี เพราะว่าสีรองพื้นเก่ามันยังเหลืออยู่ครับ
อ๋อโอเคนะครับแต่จริงๆแล้วฝ้านี่ก็สามารถทาได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
สีรองพื้นปูนเก่าเนี่ยนะ
ครับได้
โอ้โหสุดยอดนะครับอันนี้ทำไมถึงเอาสีรองพื้นปูนเก่ามาทาช่างพร
ก็แนะนำเจ้าของบ้านแล้วครับเพราะว่าสีเขาดีจริงๆใช่ครับดีมาก
มันยึดติดแน่นใช่ไหม ปูนเก่ากับปูนใหม่เนี่ยปูนใหม่นี่มันเป็น น้ำ
ๆใช่
เป็นสีน้ำนะ
ใช่
ตัวน้ำยาอันนี้เป็นสีน้ำมันนะ
สีน้ำมันครับ
สีน้ำมันนะครับซึ่งการยึดติดมันต่างกันแน่นอนนะครับ
ใช่
นี่นะครับผมก็เป็นตัวนี้นะครับจะให้มาดูหน้างานช่างพรนะครับก็ฝ้านะครับอันนี้ใช้สีรองพื้นปูนใหม่นะ
ใช่ครับ
ครับถ้าได้สีรองพื้นปูนเก่าขึ้นฝ้าเป็นไงช่างพร
ผมว่าดีเลยครับ
ดีเลยนะ
ครับ
อันนี้มันสีมันเหลือนะ
สีมันเหลือครับ
ก็ ช่วยเจ้าของบ้านประหยัดด้วยว่างั้น
ครับ
นะครับก็เอาขึ้นฝ้าไปนะครับส่วนตัวผนังนะครับแค่แซงแง่บอกเลยนะครับอันนี้เทสใช่ไหมอันนี้ลองใช่ไหม
ใช่ครับนี่หรอ
นี่นะครับก็ช่างพรนะครับขัดจนเนียนเลยนะครับผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับว่า ขัด ไม่เจอเม็ดทรายเลยนะช่างพรนะ นี่นะครับเม็ดทรายไม่มีเลยนะครับอันนี้นะครับจากประสบการณ์หรือว่าไงช่างพรนึงทำแบบนี้
เคยเห็นมาทั่วๆไปครับ
อ๋อ
ก็
เราก็มาพัฒนาเอาของเรานะ
ใช่ ครับ
ทำให้เจ้าของบ้านเขา ได้ของดี
ใช่
แล้วเขาจะนึกถึงช่างพรนะ
ใช่ครับ
ฝากเบอร์โทรให้หน่อยช่างพร
ได้ครับเบอร์โทร 084-264-297 ครับ
นี่นะครับผมก็มีงานก็โทรมาได้
ครับได้
ไม่มีงานก็ปรึกษาได้นะ
ได้ครับได้
ปรึกษาได้นะครับเพราะช่างพรเนี่ยอยู่กำแพงเพชรนะ
ครับ
แต่รับงานทั่วไปแหละ
ครับทั่วไป
แต่ที่สำคัญต้องว่าง
ใช่
ถ้าไม่ว่างก็ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
นี่นะครับผมก็คนเขาเรียกว่าใส่ใจในงานของตัวเองก็แล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
ก็ทั่วไปนะครับผมเห็นนะครับ ถึงด่านทาสีแล้วนะครับพื้นล่างจะไม่เอี่ยม ดูของช่างพรนะครับ เอี่ยมแล้วนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอี่ยมแค่นี้นะ
ครับ
เอี่ยมยันห้องน้ำนะครับเอี่ยมยันห้องน้ำเลยนะครับก็พื้นผิวนะครับนี่ดูหน้างานนะครับก็อันนี้มาพูดเรื่องสีนะครับแต่ผมเห็นแล้วผมก็อดพูดให้ไม่ได้นะครับเพราะว่า เอี่ยมทุกห้องเลยนะครับก็คือเก็บความสะอาดนะช่างพรนะ
ใช่ครับ
เราทำเองนะ
ครับทำเอง
ทำเองเลยนะครับก็อันนี้เจ้าของบ้านก็ดีใจเลยนะได้งานแบบนี้นะไม่รกรุงรังด้วยผนังบ้านนะครับไม่ใช่ว่านี่เขาขัดทีเดียวนะช่างพรนะ
ใช่ครับ
ขัดทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าขัดแล้วเราลองพื้นไวๆเลยมันได้เลยนะครับนี่จะเห็นนะครับแผงนี้ยังไม่ได้ทาแผงนี้ยังไม่ได้ทาแผงโน้นทาแล้วดำๆนะครับจะเห็นวิธีสังเกตนะครับดูใต้ล่างนะครับ
เรื่อง
มันจะคนละขั้นตอนกับข้างบนนะครับมันจะห่างประมาณ10 เซนนะครับตรงนี้นะครับใต้ล่างนี่นะครับเพราะว่าลูกกลิ้งมันถูกพื้นไม่ได้นะช่างพรนะ นี่นะครับผม ก็นี่นะครับผมอันนี้นะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแหละนะครับจากปากช่างพรเลยเอามาฝากคนดูคลิปก็แล้วกันนะครับว่าถ้าใช้สีรองพื้นปูนเก่าทาบ้านใหม่แบบนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ
ดีเลยละครับ
ดีเลยด้วยนะครับผมชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ